วิว-วรรณรทอดีตเคยเซอร์อย่าแต่งตัวตามปามี่แต่ทำไมเหมือนนักร้องอีกคน ย้อนภาพสมัยที่กำลังเป็นนักศึกษา เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนำมาอัพลงอินสตาแกรมแอดวิววรรณรทให้แฟนๆที่ติดตามได้ชมกันสำหรับนางเอกสาววิววรรณรทสนธิชัย งานนี้เจ้าตัวถึงกับขอแกงตัวเองหม้อใหญ่ๆ โดยเขียนแคปชั่นไว้ว่า รูปนี้ตอนเรียนโบราณคดี ศิลปากรติดสุด ผมดัดลอนถาวร เสื้อแขกกางเกงขาเดฟ ฮ่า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 มีพี่ปามี่เป็นไอดอล แต่ทำไมเหมือนพี่เสกมากกว่า แมนแมนคุยกันครับ แต่เห็นแบบนี้หนูก็เป็นดาวโบราณนะคะ พี่ๆ ฮ่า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 แฮชแท็กอดีตเคยเซอร์ ซึ่งพอหวานใจหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์ได้เห็นถึงกับต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่าขอเพลงใจสั่งมาหน่อยครับ อีกทั้งแฟนคลับยังเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายด้วยว่าแทบจะจำไม่ได้เลยว่าภาพนี้คือวิววรรณรทเพราะความเซอร์ในการแต่งตัวของเธอที่เปลี่ยนไปคนละแนวจากตอนนี้เลยก็ว่าได้ ขอขอบคุณภาพวิววรรณรทภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ